跟乐乐意意学中文。
Learning East ชวนเด็กๆเรียนจีนตอน ฝึกพินอินและตัวอักษรจีนกับเหล่าซูเปอร์ฮีโร่
น้องแป้ง น้องแป้ง ชอบซูเปอร์ฮีโร่ตัวไหนที่สุดคะ
แป้งชอบเทพเจ้าสายฟ้าธอร์มากที่สุดค่ะ
ทำไมล่ะคะ
เพราะบ้านเราอากาศร้อน ถ้ามีธอร์มาทำให้ฝนตกก็ดีสิคะ แล้วเหล่าซือชอบซูเปอร์ฮีโร่ตัวไหนคะ
老师ชอบ美国队长ที่สุดค่ะ แต่钢铁侠ก็เท่ดีนะคะ
โอ๊ย งงไปหมดแล้ว แล้วมันแปลว่าอะไรกันบ้างล่ะเนี่ย
น้องแป้งอย่าเพิ่งงงค่ะ เรามาดูกันซิว่าเหล่าซูเปอร์ฮีโร่ภาษาจีนเรียกว่าอะไรนะ กัปตันอเมริกา
美国队长，美国队长。
มนุษย์ตัวเขียวจอมพลัง ฮัลค์
绿巨人浩克，绿巨人浩克。
Batman
蝙蝠侠，蝙蝠侠。
ไอ้แมงมุม Spider Man
蜘蛛侠，蜘蛛侠。
เทพเจ้าสายฟ้า Thor
雷神，雷神。
ไอรอนแมน
钢铁侠，钢铁侠。
มีเหล่าซูเปอร์ฮีโร่มาช่วยฝึกภาษาจีนให้ถึงที่บ้านกันแบบนี้ พินอินกับตัวอักษรจีนกลายเป็นเรื่องกล้วยๆเลยใช่ไหมคะเด็กๆ อย่าลืมกด Subscribe Learning East Chinese Education Center YouTube Channel กันนะจ๊ะ แล้วเจอกันจ้า ใจเจียน